สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาดู ความคืบหน้าในการก่อสร้างอพาร์ตเมนต์นะครับ งานที่ผมดูแลนะครับ อันนี้ก็ ทำการก่อครีบแล้วนะครับ ก่อครีบเตรียมตกแต่งหน้าตาแล้วนะครับ งานก่อก็เหลือเก็บชั้น 4 อีกชั้นหนึ่งนะครับ ก็คือยังไม่เรียบร้อยนะอันนี้อาคารต่อเติมนะครับ พอดีที่ดินมันว่างนะครับ ก็คือต่อแบบเดิมไปอีก2ล็อกนะครับ อันนี้มาดูงานปูกระเบื้องนะครับ อันนี้เริ่มปูกระเบื้องบ้างแล้ว แต่หลังคายังไม่ได้มุงนะครับ อันนี้ น้ำก็จะมีน้ำฝนนะครับ ฝนตกไหลมาจากหลังคานะครับ อันนี้เว้นร่องนะครับ เว้นร่องประมาณ3 มิลนะครับ อันนี้ตรงก๊อกน้ำผมเอาให้เสมอกระเบื้องนะครับ ก็คือบอกช่างช่างว่าต้องเสมอกระเบื้อง ถ้าไม่เสมอก็คือให้รื้อแก้กระเบื้องใหม่นะครับ เพราะว่าปัญหาที่เคยเจอบ่อยคือก๊อกมัน อยู่ลึกนะครับ อยู่ลึกแล้วช่างเขาก็ไม่ดึงช่วยไม่แก้ช่วยนะครับ ต้องไปซื้อ ทองเหลืองมาต่ออีกมันเป็นการวุ่นวายยุ่งยากนะครับ ทำให้การติดก๊อกแล้วมันดูไม่เรียบร้อยนะครับ เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับเมื่อกี้ เครื่องทำน้ำอุ่นนี่คือ ก็เดินแบบซ่อนสายนะครับ ซ่อนสายมาอยู่ตรง ก๊อกตรงกลางนะครับ ห้องนี้ก็เรียบร้อยเหมือนกันนะครับอันนี้ ค่อนข้างจะมืดหน่อยนะครับห้องพอดี ไม่มีหน้าต่างนะครับมีแค่พัดลมดูดอากาศนะครับ
อันนี้ดาดฟ้านะครับ ดาดฟ้า อันนี้ที่เก็บถังน้ำที่ดาดฟ้านะครับ อันนี้ก็จะเป็น ท่อน้ำขึ้นมาดาดฟ้านะครับ ก็คือจะมีสต็อกน้ำประปาด้านล่างนะครับ ข้างล่างขยะค่อนข้างเยอะนะครับ พอดีผมก็กำลังจะเร่งเคลียร์นะครับ อันนี้ก็หลังคาเราจะรอระบบประปาก่อนนะครับ ระบบประปาก็คือจะ ใส่มิเตอร์น้ำที่ดาดฟ้าตรงนี้นะครับ มิเตอร์น้ำ ใส่ถังน้ำข้างบน4ถังนะครับ อันนี้เป็นหลังคาถังเก็บน้ำนะครับอันนี้ ตรงนี้ก็หลังคาลิฟต์นะครับ ตัวเตี้ยๆนะ หลังคาแบ่งเป็น3ก้อนนะครับ มีก้อนนู้นก้อน อันนี้แล้วก็ก้อนนี้นะครับ แล้วก็จะมีต่อเติมอีกตึกอยู่ตรงนู้นนะครับ ก็คือต่อไปอีก2ล็อกนะครับ อันนี้ก็เป็นชั้น4นะครับ ชั้น4ก็จะต้องทำฝ้าด้วยนะครับ เพราะว่าอยู่ติดหลังคานะครับ ตรงไหนที่เป็นพื้นปูนอย่างนี้เราไม่ทำฝ้านะครับ เรา ทาสีเอานะครับ ฉาบแค่เก็บคานนะครับ เก็บคานความเรียบร้อยนะครับ อันนี้วิวนะครับ วิวตรงโถงบันไดนะครับ อันนี้ก็โม่ปูนฉาบนะครับ อันนี้งานฉาบวันนี้นะครับ ก็คือประมาณนี้นะครับ อันนี้กำลังก่อระเบียงนะครับ พอดีระเบียงเป็นระเบียงก่อนะครับ ระเบียงก่อแล้วมีราวจับข้างบนนะครับราวเหล็ก อันนี้ก็คีบที่ก่อวันนี้นะครับ อันนี้ก็อาคารต่อเติมนะครับ คานใหญ่มากนะครับ เหตุผลที่คานใหญ่เพราะว่า ช่วงเสาไกลนะครับช่วงเสานี่ประมาณ7 เมตรกว่านะครับ ส่วนตรงนี้ก็คือช่วงเสาประมาณ4 เมตร 50คานก็เลยเล็กนะครับ อันนี้ เหตุผลที่ต้องเอาช่วงเสา ช่วงคานยาวนะครับเพราะว่า จอดรถด้านล่างนะครับ ก็คือมันจะได้ไม่เกะกะเสานะครับถ้าเรา ใช้เสาเยอะมันจะเกะกะเวลาจอดรถนะครับ ตรงนี้บันไดหนีไฟนะครับ อันนี้ก็อพาร์ตเมนต์นะครับอพาร์ตเมนต์อยู่ติดเซเว่นนะครับ ก็คือใกล้แหล่งกินนะครับแล้วใกล้แหล่งออกกำลังกายนะครับทำเลดีมากเลยครับ ส่วนฝั่งทางนู้นก็ใกล้ตลาดด้วยนะครับ ตลาดไนท์นะครับ ผมก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ก็โปรดติดตามความคืบหน้าตอนต่อไปนะครับ